สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเจนจิราเกื้อหนองพล รหัส 004 สาขาวิชาภาษาญี่ปุ่น วันนี้จะมานำเสนอสื่อรูปแบบการสอนศาสตร์วิชาภาษาญี่ปุ่นในหัวข้อเรื่อง มือใหม่ก็เขียนได้ การเขียนเรียงความภาษาญี่ปุ่นให้ถูกต้อง พร้อมเทคนิคง่ายๆ ที่จะทำให้ทุกคนเข้าใจถึงหลักการเขียนเรียงความภาษาญี่ปุ่นได้อย่างถูกต้องค่ะ ทุกคนเคยสงสัยกันไหมคะว่าการเขียนเรียงความภาษาญี่ปุ่น ลงในกระดาษเกงโคโยชิหรือกระดาษเขียนเรียงความภาษาญี่ปุ่นเนี่ยมีทั้งหมดกี่แบบกันแน่ แล้วแต่ละแบบแตกต่างกันอย่างไรบ้าง ใช้ในสถานการณ์ไหน แล้วทำไมเราถึงจะต้องเขียนลงในกระดาษเกงโคโยชิ และถ้าเราจะต้องเขียน เราจะต้องเขียนแบบไหน วันนี้เราจะพาทุกคนไปหาคำตอบในสิ่งที่ทุกคนสงสัยกันค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ โดยการเขียนสุขบุงหรือการเขียนเรียงความภาษาญี่ปุ่นลงในกระดาษเคนโกโยชิ หลักๆ แล้วก็จะมีอยู่ 2 แบบด้วยกันค่ะ คือการเขียนแบบแนวตั้ง แล้วก็การเขียนแบบแนวนอน ในการเขียนแบบแนวตั้งในภาษาญี่ปุ่นจะเรียกว่าทาเทกาคิ จะถูกใช้บ่อยในการเขียนเรียงความที่เป็นทางการ งานเขียนที่ต้องการความเป็นญี่ปุ่นแบบดั้งเดิม หรือว่างานเขียนวรรณกรรม อย่างเช่น นวนิยาย หรือว่าบทความในนิตยสารค่ะ ลักษณะการเขียนจะเขียนจากบนลงล่างแล้วก็ขวาไปซ้าย นี่คือตัวอย่างกระดาษของการเขียนแบบแนวตั้งค่ะ ต่อไปเป็นการเขียนแบบแนวนอนค่ะ หรือภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าโยโกกาคิ การเขียนแนวนอนนี้ส่วนใหญ่จะถูกใช้บ่อยในเอกสารทั่วไปค่ะ อย่างเช่นรายงาน การบ้าน แบบฝึกหัด หรือบทความที่เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์ ธุรกิจ เอกสารที่ใช้ในการเรียนการสอน โดยลักษณะการเขียนก็จะเขียนจากซ้ายไปขวา เวลาอ่านก็จะอ่านเหมือนในภาษาไทยหรือว่าภาษาอังกฤษเลยล่ะค่ะ ซึ่งการเขียนแนวนอนนี้จะถูกใช้บ่อยในปัจจุบัน โดยเฉพาะเอกสารทางด้านธุรกิจหรือว่าหนังสือเรียนนั่นเองค่ะ และนี่คือตัวอย่างของกระดาษที่ใช้ในการเขียนแบบแนวนอนค่ะ การเขียนเรียงความลงในกระดาษเคนโกโยชิเป็นมาตรฐานที่ช่วยให้การเขียนเป็นระเบียบ ชัดเจนและอ่านง่าย ใช้ในงานทางการ เช่น รายงาน การสอน และวรรณกรรม นอกจากนี้ยังช่วยฝึกโครงสร้างประโยค การเว้นวรรค และการย่อหน้าได้อย่างถูกต้อง ทำให้ข้อความดูเป็นระบบ สะท้อนถึงเอกลักษณ์ของการเขียนแบบญี่ปุ่นนั่นเองค่ะเรามาดูตัวอย่างกระดาษของทั้งสองแบบกันเลยค่ะ และนี่ก็คือตัวอย่างกระดาษของทั้งสองแบบ ซึ่งในหนึ่งแผ่นกระดาษก็จะประกอบไปด้วยช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆ 400 ช่องค่ะ หมายถึงความยาวของแนวนอน 20 ช่อง แล้วก็ความยาวของแนวตั้ง 20 ช่อง รวมกันเป็น 400 ช่องค่ะ ซึ่งกระดาษเกงโคโยชิ 400 ช่องนี้ ก็จะเป็นมาตรฐานทั่วไปในการเขียนเรียงความภาษาญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ โอเคค่ะ ต่อไปเรามาเริ่มเรียนรู้กฎแล้วก็หลักการเขียนเรียงความภาษาญี่ปุ่นอย่างถูกต้องกันเลยค่ะ โอเคค่ะ ต่อไปเรามาเรียนรู้หลักการเขียนเรียงความภาษาญี่ปุ่นในแบบแนวนอนกันก่อนเลยค่ะ ซึ่งอันดับแรกนะคะ ในบรรทัดแรกเราจะเขียนหัวเรื่องชื่อเรื่องนะคะ โดยจะเว้นช่องซ้ายไว้ 3-4 ช่องนั่นเองค่ะ คือตรงนี้2นะคะคือการเขียนชื่อของผู้เขียนค่ะโดยจะเว้นช่องสุดท้าย1ช่องนะคะแล้วก็เว้นช่องว่างของชื่อแล้วก็นามสกุล1ช่องค่ะ3คือการเริ่มบรรทัดใหม่นะคะหรือการจะพูดถึงเนื้อเรื่องต่อไปนะคะก่อนที่เราจะเขียนเราจะเว้นช่องไว้1ช่องหรือที่เรียกว่าการย่อหน้านั่นเองค่ะ4ทุกการย่อหน้านะคะเราจะเว้นช่อง1ช่องค่ะ แล้วก็5ถ้าเราต้องการเขียนการเขียนที่มีการใช้คำพูดนะคะหรือใช้ ตัวครอบข้อความกะคิกะโคนสามารถขึ้นบรรทัดใหม่ได้ค่ะ หรือเราสามารถเว้น1ช่องก็ได้นะคะตรงนี้ถ้าเราอยากจะเว้น ต่อไปค่ะ ในการเขียนตัวอักษร ลงในช่องนะคะจะเขียน1ช่องต่อตัว1ช่องต่อ1ตัวอักษรนะคะอย่างเช่นคำว่าเคี่ยวตรงนี้นะคะก็จะเขียนแบ่งเป็นคิ1ช่องโย1ช่องแล้วก็อุ1ช่องค่ะเราจะไม่เขียนคำว่าคิโยรวมกันในช่องเดียวแบบนี้ซึ่งถ้าเขียนแบบนี้ผิดนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเขียนให้ถูกด้วยนะคะ ในตัวคาตาคานะก็เหมือนกันค่ะในอักษรตัวคาตาคานะหรือว่าฮิรางานะหรือว่าคันจิก็เหมือนกันค่ะทุกตัวอักษร1ช่องต่อตัว1อักษรเหมือนกันค่ะ ต่อมาในข้อ7นะคะตัวโทเทนนะคะมารุหรือว่ากาคิกะโคตรงนี้ก็จะเขียน1ช่องต่อ1ตัวอักษร เหมือนกันค่ะหรือจะเป็นตัวอักษรพิเศษตัวซึเล็กตัวโยตัวยะตัวยุอย่างนี้นะคะเราจะเขียนที่ล่างซ้ายนะคะล่างซ้ายตรงนี้ นั่นเองค่ะ8นะคะตัวกาคิกะโคนะคะจะให้เขียน ล่างบนขวานะคะ แล้วก็ล่างซ้ายตรงนี้หรือถ้ามีคำหรือถ้ามีตัวมารุนะคะเราสามารถเขียน ด้วยกันกับตัว กาคิกะโคที่ปิดคำพูดได้เลยนะคะ9ค่ะโตเทนนะคะแล้วก็มารุค่ะเราสามารถเขียนในบรรทัดเดียวกันนะคะถ้าสมมติว่าเราอยากจะเว้นวรรคหรือว่าจบประโยคในช่องสุดท้ายนะคะอย่างเช่นคำว่าโทคิตรงนี้นะคะเราสามารถ เต้นกับตัวคิตรงนี้ได้เลยค่ะ เราจะไม่โทคิตรงนี้แล้วก็มาเต็งตรงนี้ตรงนี้ไม่เอานะคะแล้วก็เช่นคำว่าเดสค่ะสมมติว่าเดสจบประโยคอยู่ที่ช่องสุดท้ายพอดีเราก็สามารถมารู้ที่ช่องสุดท้ายพร้อมกันกับตัวสุดตรงนี้ได้เลยค่ะ10ค่ะส่วนในการเขียนตัวเลขนะคะลงในช่องนะคะก็คือ1ช่องจะเขียนได้2ตัวนะคะอย่างนี้ หรือถ้าเป็นในกรณีที่เป็นคู่เป็นคี่นะคะอย่างเช่นเฮียคุตรงนี้นะคะ100ให้เราเขียน2ตัวลงในช่องแรกก่อนนะคะเหลือตัวสุดท้ายเหลือ1ตัวก็ค่อยเขียนลงในช่องแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ ต่อไปเรามาทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ เพื่อเป็นการทบทวนการ เรียนรู้เมื่อกี้ที่เราได้เรียนไปนะคะ ว่าเราสามารถนำความรู้ที่ได้เรียนนั้นมาใช้ประโยชน์ได้มากแค่ไหน เรามาทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ในข้อ1นะคะ2500の帽子を買いましたนั่นเองนะคะ เราก็จะเขียนโกเซงชิเก้านิเซงโกเฮียคุ เอง โน โบชิ โอ ไข่ ทุกคนคะ เวลาเขียนคันจิทุกคนพยายามเขียนให้ถูกต้องตามเส้นด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะช่วยให้เราแบบ จำ การเขียนตัวคันจิได้อย่างแม่นยำนะคะ โอเคค่ะ นี่ก็คือตัวอย่างแรกนะคะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างที่2กันค่ะ 明日は100%雨が降りますโอเค明日อุ๊ย ขอชื่นชมคนที่เขียนตัวอะได้สวยนะคะ เพราะว่านี่เขียนไม่สวยเลย 明日は100%雨が降りますตัวหนังสือขี้เหร่มากเลย โอเคค่ะ การเขียนของเราก็จะประมาณนี้นะคะ ทีนี้เหลืออีก4ข้อค่ะ ทุกคนสามารถกดหยุดคลิปแล้วก็ ไปทำแบบ ฝึกหัดได้เลยค่ะ ซึ่งเดี๋ยวจะทำ เฉลยไว้ที่ท้ายคลิปนะคะ ให้ทุกคนไปตรวจสอบว่าหลังจากที่ทุกคนได้เรียนไปแล้ว แล้วก็ลองทำแบบฝึกหัดไปแล้ว เราจะเขียนได้ตรงกันไหมนั่นเองนะคะ ซึ่งถ้าตรงก็แสดงว่าถูกต้องค่ะ หรือถ้าไม่ตรงก็แสดงว่า ทุกคนอาจจะเขียนผิดนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วไปเรียนรู้แล้วก็ศึกษามาอย่างถูกต้องนะคะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ ต่อไปในส่วนของการเขียน เรียงความนะคะในแบบแนวตั้ง ก็หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ซึ่ง หลักการเขียนก็จะเหมือนกันกับในแนวนอนเลยนะคะ อย่างเช่น ในบรรทัดแรกนะคะ เราจะเขียน เป็นชื่อเรื่องนะคะ เหมือนกันค่ะ บรรทัดแรกจะเป็นชื่อเรื่องแล้วเราก็จะเว้นช่อง จากด้านบนนะคะ3ช่องนะคะ ในบรรทัดที่2เราจะเขียนเป็นชื่อของผู้เขียนนะคะ โดยที่จะเว้นช่องสุดท้ายก็คือด้านล่างสุด1ช่อง แล้วก็เว้นชื่อผู้เขียน ชื่อนามสกุลของผู้เขียน ก็เว้นตรงนี้1ช่องค่ะ3ในการขึ้นบรรทัดใหม่เหมือนกันกับแนวนอนเลยค่ะ นั่นก็คือการเว้นช่องว่าง1ช่องก่อนที่จะเขียนเนื้อหาลงไปค่ะ และก็4ในการเขียนบรรทัดใหม่ เขียนย่อหน้าใหม่ก็จะต้องเว้น1ช่อง ส่วน5นะคะ ถ้าเราต้องการที่จะเขียนข้อความหรือว่าบทพูดให้เราเขียนในบรรทัดถัดไปค่ะ แบบนี้ โอเคเลยค่ะ ต่อไปค่ะการเขียนตัวอักษรนะคะ เหมือนกันกับในการเขียน ในแนวนอนเหมือนกัน 1 ช่องต่อตัว 1 ช่องต่อ 1 ตัวอักษรนะคะ ก็จะเขียนเหมือนกัน แต่ที่จะต่างกันนะคะ ก็จะมีวิธีการเขียนตัวซื้อเล็กตัวอักษรพิเศษ ยะยุโยะหรือว่าตัวมารุหรือว่าตัวเทงนั่นเองค่ะ เราก็จะเปลี่ยนมาเขียนที่ บนขวานะคะ ตรงนี้แทนที่ต่างกันนะคะ ส่วนในส่วนของตัวกะขิกับโคตรงนี้ ตัวแรกนะคะ เราจะเขียนที่ชิตะขวา <laughs> ก็คือล่างขวานั่นเองนะคะชิตะมิกิชิตะนี่ค่ะคือล่างขวาตรงนี้นะคะ แล้วก็เทงตรงนี้ แล้วก็เขียนเวลาเขียนจบประโยคนะคะ ก็จะเขียนที่บนซ้ายนะคะ เขียนที่บนซ้าย ส่วนในตัวมารุถ้าเราอยากจะเขียน จบประโยคใน ไอช่องข้อความนะคะ เราก็สามารถเขียนได้เหมือนกันกับเทงเมื่อกี้เลยก็คือบนขวาตรงนี้ ใช่ค่ะ แล้วก็3ค่ะการเขียนคาตาคานะ การเขียน ตัวที่ทำให้เป็นการยืดเสียงตัวที่ใช้ยืดเสียงนะคะ ในการใน อักษรคาตาคานะให้เราเขียนตรงลงมาแบบนี้เลยนะคะ ถ้าเป็นในแบบแนวนอนเราจะเขียนเป็นแบบนี้ใช่ไหมอย่างเช่นคำว่าโคฮี ถ้าโคฮีเราก็จะเขียนแบบนี้ใช่ไหมคะนี่แต่ว่าถ้าในเป็นแบบแนวตั้งนะคะ เราจะเขียนมาแบบนี้ โค ฮีแบบนี้ ใช่ค่ะ ต่อไปการเขียนตัวเลขนะคะ ในการเขียนเรียงความภาษาญี่ปุ่น แนวตั้งเนี่ยส่วนใหญ่ตัวเลขจะเขียนเป็นคันจิค่ะเพื่อความเป็นทางการ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ เขียน คันจิแทนตัวเลขได้เลยค่ะ แทนที่จะเขียนตัวเลขเหมือนกับ ในแนวนอนนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ต่อไปเรามาทำแบบฝึกหัดกันเลยดีกว่านะคะ เรามาทดสอบว่าที่เราเรียนรู้ไปเมื่อสักครู่นี้ถูกต้องไหมนะคะ โอเคค่ะ โดยที่ข้อ1นะคะวาตาชิวะ วา ตาชิ วะ เต้งอยู่ตรงไหนเอ่ยให้ถ่าย ติ๊กตอกติ๊กตอกอยู่ตรงนี้ค่ะ บนขวาเองนะคะ แล้วก็สโปส นี่ เมื่อกี้เพิ่งบอกไปค่ะ ตัวที่ใช้ สัญลักษณ์เพื่อที่จะยืดเสียงในตัวคาตาคานะนะคะ เสียงยาวในพยัญในตัวคาตาคานะเนาะ ก็คือขีดตรงๆแบบนี้นะคะ ถ้าขีดแบบนี้เป็นการเขียนแบบแนวนอน ซึ่งถ้าเราเอามาเขียนในแบบแนวตั้งก็ถือว่าผิดนะคะสโปส กะ นิ กะเต ตัวอักษรก็จะขี้เหร่ นะคะ ต้องขออภัย ขี้เหร่ภาษาไทยนะคะ <laughs> โอเคค่ะ นี่ก็คือตัวอย่างแบบฝึกหัดที่ให้ทุกคนได้ดูกันค่ะ ทีนี้เหลืออีก 4 ข้อนะคะ ก็ถ้าทุกคนอยากจะลองฝึกหัดลองฝึกทำนะคะ ก็สามารถหยุดคลิป แล้วก็ ไปทำแบบฝึกหัดได้ค่ะ เราจะมีเฉลยท้ายคลิปกันนะคะ เพื่อให้ทุกคนเช็คความถูกต้องว่าทำถูกไหม ค่ะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้วิธีการเขียนเรียงความแบบทั้งแนวนอนและก็แนวตั้งกันแล้วนะคะ หลังจากนี้เราจะมาสรุปสั้นๆให้ทุกคนได้ฟังกันอีกรอบหนึ่งค่ะ ว่าการเขียนในทั้งแนวนอนแล้วก็แนวตั้งเขียนเหมือนกันอย่างไร แล้วก็แตกต่างกันอย่างไรค่ะหนึ่งเลยนะคะคือในบรรทัดที่ 1 จะเป็นการเขียนชื่อเรื่องหัวข้อเรื่องนะคะ โดยเราจะเว้นช่องว่างไว้ 3-4 ช่องนะคะ ส่วนในบรรทัดที่ 2 ค่ะ จะเป็นการเขียนชื่อของผู้เขียน โดยจะเว้นช่องสุดท้ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งแนวนอนหรือว่าแนวตั้ง 1 ช่องนะคะ แล้วก็ช่องว่างระหว่างชื่อกับนามสกุล 1 ช่องค่ะ 3 นะคะคือการขึ้นบรรทัดใหม่คือการเริ่มเนื้อหา เราจะเว้น 1 ช่องก่อนที่จะเขียนเนื้อหาค่ะ 4 ค่ะ เป็นการเขียน ย่อหน้าใหม่นะคะ ทุกครั้งที่ย่อหน้าใหม่เราจะเว้น 1 ช่องค่ะ แล้วก็ 5 ค่ะ เมื่อมีการ เขียนคำพูดให้เราเริ่มบรรทัดใหม่ แล้วก็สามารถย่อหน้าได้ 1 ช่องนั่นเองค่ะ 6 ค่ะ คือการเขียนตัวอักษร 1 ตัวอักษรต่อ 1 ช่องค่ะ เราจะไม่เขียนติดกันนะคะ 7 ค่ะ คือการเขียนเต็งตัวเต็งค่ะโทเต็งหรือว่ามารุหรือว่ากากิกะโคก็ตามนะคะ หรือไม่ว่าจะเป็นตัวอักษรพิเศษ ตัวยะยุโยตัวเล็กนะคะ ตัวซึอย่างนี้เนาะเราก็จะเขียนที่ถ้าเป็นแนวนอนจะเป็นล่างซ้ายนะคะ ถ้าเป็นแนวตั้งจะเป็นบนขวานั่นเองค่ะ และในการเขียน ใน ตรงข้อความค่ะตัวกากิกะโค เราสามารถเขียนมารุในช่องเดียวกันกับตัวกากิกับในตัวกากิกะโคตัวสุดท้ายในการจบประโยคได้เลยค่ะ และก็การเขียนตัวเลขนะคะ2ตัวต่อ 1 ช่องนะคะ ในแบบแนวนอน แต่ถ้าเป็นแบบแนวตั้งเราจะไม่เขียนเป็นตัวเลขค่ะ เราจะเขียนเป็นตัวคันจิ เพราะว่าจะมีความเป็นทางการกว่าค่ะ หลักๆแล้วก็จะมีอยู่แค่นี้นะคะ ถ้าใครต้องการศึกษาเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวจะรวบรวมลิงก์ไว้ที่ด้านล่างนะคะ ให้ทุกคนไปอ่านเองนะคะ วิธีการเขียนเรียงความทั้งแบบแนวนอนแล้วก็แนวตั้งค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อาจจะเหมาะกับคนที่สนใจในภาษาสนใจการเขียนเรียงความภาษาญี่ปุ่น ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษานะคะ หรือว่าผู้ที่สอบ JLPT นะคะ ก็สามารถมาเรียนรู้เพิ่มเติมกันได้ค่ะ หวังว่าทุกคนจะได้รับแล้วก็นำไปต่อยอดพัฒนาแล้วก็ฝึกฝน ให้สามารถเขียนเรียงความภาษาญี่ปุ่นได้อย่างถูกต้องกันเยอะๆนะคะ ก็อย่าลืมนะคะสำหรับใครที่ต้องการความรู้เพิ่มเติม หรือว่าอยากจะนำเอกสารกลับไปอ่านเองนะคะ เดี๋ยวจะส่งลิงก์นะคะ วิธีการเขียนทั้งแนวนอนแล้วก็แนวตั้งไว้ที่ข้างล่างค่ะ แล้วก็สำหรับใครที่ ทำแบบฝึกหัดนะคะ เราก็ไปดูเฉลยที่ท้ายคลิปได้นะคะ ก็จะมีเฉลยท้ายคลิป แล้วก็ต้องขออภัยนะคะ ในคลิปนี้ถ้าหากมีเนื้อหาที่อาจจะบกพร่องไปบ้างนะคะผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ การนำเสนอสื่อรูปแบบการสอนในศาสตร์วิชาภาษาญี่ปุ่น ในหัวข้อเรื่อง มือใหม่ก็เขียนได้ การเขียนเรียงความภาษาญี่ปุ่นให้ถูกต้อง ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ